สวัสดีครับผมนายภานุพงษ์เมตตาธรรมกุลครับ
ครับ ผมนายชยากรสาหร่ายครับ
วันนี้จะมานำเสนอระบบทะเบียนศิษย์เก่าแผนกเทคโนโลยีสารสนเทศครับ รวบรวมข้อมูลและศึกษาระบบงานเดิม เมื่อได้ทำการศึกษาข้อมูลต่างๆ จากระบบงานเดิมโดยตามที่ได้เห็น รูปแบบจะต้องปฏิบัติหลายขั้นตอนซับซ้อนยุ่งยากมาก โดยการเช็คหรือหารายชื่อนักศึกษานั้น ต้องแจ้งฝ่ายทวิภาคีและเจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบในการดูแลระบบทะเบียนศิษย์เก่า และต้องทำการกรอกแบบฟอร์มในกระดาษแล้วเจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบในการเช็ครายชื่อ ต้องมาดำเนินการเช็ครายชื่อขั้นต่อไป และรายงานผลการเช็ค และบันทึกการเช็ครายชื่อ ส่งผู้ที่ต้องการหารายชื่อนักศึกษา ซึ่งจากที่ได้ศึกษาระบบเดิมมาแสดงให้เห็นว่าไม่สะดวกและเสียเวลามาก
ต่อไปนะครับเป็นขั้นตอนการกำหนดปัญหาและความต้องการของระบบ ในเวลาที่ต้องการหารายชื่อนักศึกษาเก่ามักมีปัญหา การใช้เวลานานค้นหารายชื่อนักศึกษา ต้องทำอยู่หลายขั้นตอนไม่สะดวกต่อการค้นหา ทั้งนี้เพื่อต้องการให้ระบบทะเบียนศิษย์เก่านั้นใช้งานได้อย่างรวดเร็วและสะดวก ในการค้นหารายชื่อนักศึกษาโดยไม่ต้องแจ้งผ่านการกรอกแบบฟอร์มทางเอกสาร แต่จะมาใช้การเข้าระบบทะเบียนศิษย์เก่าโดยผ่านทางอินเทอร์เน็ต จะเข้าไปค้นหารายชื่อโดยการล็อกอินครับ
ขั้นตอนสุดท้ายคือขั้นตอนการออกแบบระบบ เมื่อเข้าสู่เว็บไซต์ระบบทะเบียนศิษย์เก่าคือ localhost web 2 จะต้องเข้าผ่านระบบโดยการล็อกอิน โดยแบ่งออกเป็น 2 ส่วนด้วยกัน ส่วนแรกคือผู้ที่ต้องการสมัครสมาชิก ส่วนที่ 2 คือผู้ที่ต้องการตรวจเช็คและจัดเก็บรายชื่อ
นี่คือหน้าแสดงหน้าจอเว็บไซต์ระบบทะเบียนศิษย์เก่าของแผนกเทคโนโลยีสารสนเทศครับ
แต่เมื่อมีการล็อกอินผิดพลาดจะมีข้อความเตือนไว้เพื่อป้องกัน และต้องทำการเข้าระบบอย่างถูกต้อง
นี่คือหน้าจอแสดงการกรอกแบบฟอร์มสมาชิกของเว็บไซต์เทคโนโลยีสารสนเทศครับ
เมื่อสมัครสมาชิกเสร็จแล้ว เว็บไซต์จะแสดงรายละเอียดของผู้สมัครสมาชิก
นี่ก็คือรายชื่อผู้สมัครทั้งหมดที่มีอยู่ในระบบตอนนี้ครับ
นี่คือขั้นตอนการวิเคราะห์ระบบและแผนภาพกระแสข้อมูล Data Flow Diagram นี่คือแผนภาพไดอะแกรมระบบทะเบียนศิษย์เก่าครับ ส่วนนี้เป็นตารางสมัครสมาชิก และกำหนด password ครับ แผนผังการทำงานของผู้ที่เข้ามาในเว็บ แผนผังการทำงานของผู้ที่เข้ามาสมัครสมาชิก ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้